แม่งรู้ไอ้ สายฟ้า
แล้วใครหน้าคู่ใคร
เดี๋ยวแม่งได้รู้
ใช่ไหมก๊อฟ
พี่พี่ต้องใส่ไอ้นี่ด้วย
ไอ้พวกไอ้พวกอนิเมะ
ที่คุมหัว
สองคนน่ะเดี๋ยวแม่งได้รู้
พี่มีพี่มีที่คุมหัวหรือเปล่า
จอมึงรู้ป่ะวิธีที่มึงทำอ่ะ อย่างนั้นน่ะถูกนะเว้ยถ้าเป็นสคริปต์เราอ่ะใช่ แต่นั้นมันเป็นสคริปต์เวอร์เว้ยสคริปต์ที่มัน
กำลังใจขนาดนี้
มันไม่ใช่อ่ะ
ให้หนูตามดู
ใจป้ายังลูก
ยัง
แล้วสคริปต์เรามึงทำอย่างได้คือเฟี้ยวเลยเว้ย
ไปไปไปจุ๊บป้าหน่อย
เมื่อกี้แบบป้าไล่หนูเป็นหมูเป็นหมาเลย
ว่ามันมีคนหนึ่ง
หนูแค่พูดเรื่องสำรองกับส้มชมหนูพี่ดารา
อันนั้นมันไม่ควร
เลยวันนั้นเลย ที่แทงอนิเมะคนหนึ่งแล้วมึงไปแทงอีกคนหนึ่งอ่ะเออแทงแบบเดียวกันเลย
ที่นี่ทำ
ใช่ทำได้
ร้อยป่ะทั้งหมดอ่ะ
กดได้
ร้อย
สามร้อยแล้วมีสามสิบทำไมไม่แบ่งคนละสิบนะ
คนละสิบไหมเฮีย
ไม่คู่ดูที่เรียน
คู่แล้วเขาจะเก่งกว่าเองอ่ะ
ใช่
แล้วสแปร์เหลือไว้ที่พี่ใช่ไหม
ห้าหกเจ็ด
สามหกก็พี่ได้คนนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาห้าหกเจ็ดพี่
เดี๋ยวไปเอาล็อกแท็กสิบวัน
คนละสิบก่อนให้คนละสิบก่อนจะไม่งงพี่
ให้ให้เฉพาะคนขับรถก็ได้นะเจ้าของรถสองเก้าหก
ไม่ก็ให้ไปก่อนพี่จะได้
ไปก่อนไปกินประเด็นเป๋า
แล้วก็ไปกินเองไม่งง
ห้าแปดหกพี่
ก็เต้นนะ
ใช่ บ้านพี่ละอีกนิดนึง
ซันไปต่อแถวเอาดิ
สี่หกเก้าสองอัน
พี่กระเป๋าเบอร์ พี่ของพี่ต้องไปต่อแถว
ศูนย์หกพี่
พี่เก็บไว้ในรถอ่ะ
อะไรมึงเอาอะไร
เจ็ดหกแปดสองอัน
ไม่มึงจะให้อะไรบอก
ปากแทงแล้วอ่ะ ไม่ร้องไม่ร้องไม่มีเรื่องให้ร้อง
เจ็ดสามห้า
พี่คุณพี่คุณมาเอานี่พี่คุณมาเอานี่พี่คุณ พี่คุณกระเป๋า
เจ็ดสี่หนึ่งครับ
ให้อะไรมิด
แถวเอาเลยพี่
อ้าว
ไอแซมมึงเอายัง
ก็ให้เขาเก็บในรถไงพี่
มันไม่แล้วให้คุณไปเอาหรือยัง
เจ็ดหกแปด
คุณไปเอาด้วย
สามหกศูนย์
ไปเอาก่อน
เขาไปเก็บไว้ในรถ
สิบไม่ถึงงง
ใครยังไม่ได้ล็อกพิกบอกให้ผมมาตรงนี้นะ
ไอ้แสดง
ที่เหลือไว้ในรถ
สิบอันเหรอพกเข้าพกพกคนละ
ต่อแถวด้วยดีกว่า
เดี๋ยวมีเงินสด
เออกี่อันก็ได้ครับพี่ถ้าเกิดเขาพก
แล้วอย่างนี้เขาก็รูดเราทีเดียว
กูต้องเก็บไว้ในรถใครอ่ะ
มังกร
ว่าไงจ๊ะ
เอาไหมมือพี่ด้วย
อายุนะโคตรปวดเลย
เผื่อไม่ได้ใช่ไหมมันเผื่อไม่ได้ต่อแถวเอาเลย
พี่ต่อแถวเอาเลยได้โปรด
ต่อแถวเอา
มันจะได้ไม่งงพี่
สามเก้าเจ็ดครับ
นี่ให้เขาต่อแถว
สี่ศูนย์เจ็ดครับพี่
อย่าลืมเก็บนะมาลดแล้ว
จะได้รู้ว่าใครไม่มีใครไม่ได้
สองเก้าหกไอ้ซันมาเก้าอันเก็บบ้าน
เจ็ดสามห้า
ให้พี่ต่อแถวหรือเปล่า
ไอ้เมื่อกี้มึงให้กูมาเท่าไหร่อ่ะ
สี่หกเก้าเพื่อน
อายุนะรอก่อน
กระเป๋า
อายุนะรออายุนะโคตรปวด
สี่
อายุนะโคตรปวด
เออ เมื่อกี้คนอื่นเอา
สามหกเจ็ดสามหกเจ็ด
เออว่าไง
เกี่ยว
ห้องน้ำแป๊บนึงห้องน้ำแป๊บนึง
อ่ะเท่าไหร่
หนูแค่จะโกรธอะ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่
สู้ๆครับ
เรื่องวันนี้เป๋า
เดี๋ยวมาห้าหกเจ็ด ทำไมมีสิบเก้าได้ไงวะพี่
เอ่อพี่ให้เซร่าเกินไปอีกสิบอยู่เซร่าสิบ อะไรก็กระจายไปไม่เป็นไรหรอกค่อยเก็บ
เออช่างมันแต่ผมแค่งงว่า จริงๆมันต้องได้คนละสิบดิเรามีสามสิบคนครบ
เริ่มแล้ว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 โพสแล้ว DooWhite ออกตัวแล้ว
เฮ้ยเห็นไฟแล้วอยากซ่อม
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นศึกระหว่าง DooWhite กับโนโตเรียส ซึ่งบอกเลยว่า DooWhite เนี่ยมาครบ สามสิบ ท่านเลยนะโนโตเรียสนี่เรายังไม่ทราบจำนวนนะครับ แต่ว่าน่าจะเยอะพอสมควรซึ่งเป็น ต้องบอกเลยว่ามาแล้วครับถึงกันเจอกันเรียบร้อยแล้วบัมกันเรียบร้อยครับเข้าไปบัมเข้าไปบัมเข้าไปบัมแบบไม่สนใจเพราะว่าเรามีรถพรมแดง นะครับ โอ้โหล่วงไปหนึ่งฮะมีมีรถตกลงไปนะฮะเหมือนโดนดีดออกจากกลุ่ม นะครับ เรียบร้อยฮะทางฝั่งของ DooWhite เริ่มลงมาแล้วครับทางฝั่งของ DooWhite เริ่มลงมาแล้ว เพื่อที่จะ เอ่อเพราะว่ามี เอ็น ที อาร์ หลุดมาสองคนฮะยังไงก็ต้องตีสลบไปหนึ่งนะครับผมแล้วก็สลบไปอีกหนึ่งฮะจังหวะนี้ นะครับ โอ้โหสลบไปอีกหนึ่งแล้ว นะฮะ เรียบร้อยครับโดนแอนิเมชันไปอีกหนึ่งครับผม
โอ้ ไม่รู้จะดูไม่รู้จะดูตรงไหนก่อน
ให้เพื่อนนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้
กูล้มน้ำไม่ตายนะกูล้มน้ำไม่ตายนะ
อุ้ยตู้ป๊อปโอ้โห ป๊อปโอ้โห โอ้โห
ชุบกูได้ชุบกูได้คนนึง
โอ้โห
กูล้มน้ำไม่ตายนะ
ไม่รู้
อ๋อเป็นการบัฟที่ดูเดือดมากครับตอนนี้ผู้มาดูความยุติธรรมเข้ามาแล้ว
โหโหโห
โอ้ เดือดนะครับ
แม่งลมเยอะแม่งลมเยอะ
เออมันจะชุบตะโกนขึ้นมาว่าลมเยอะนะฮะมีการจะชุบเกิดขึ้นโอ้โหแต่ผู้มาดูมาแล้วมีสิ ครับผู้พยุงใส่สีส้มมาเลยฮะ
มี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 
สิริชุบหน่อย
หมดแล้วสีขาวหมด
สิริชุบ
ครับ
สีขาวหมดเฮ้ยชุบก่อนสีขาวเพื่อนหมดแล้ว
นะครับว่าจำนวนที่เหลือเหลืออยู่เนี่ย ค่อนข้างที่ ค่อนข้างที่จะหมดเลยนะครับ
ปลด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 เปอร์เปอร์ปลดเปอร์เปอร์
โอ้โหจำนวนนี่สูสีจริงๆครับ นะครับใครปล่อยใครปล่อยคิวพระสงฆ์เข้ามาครับเนี่ยสีส้มมาเต็มไปหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
สว่างไอ้สัส
ทุกคนทุกไหวเปล่าเหี้ย
แจ็ครอพี่แจ็คเออได้แล้ว
มัมมี่หนูอยู่ไหนวะ
ดูเดือดครับ
อ๋อมัมมี่หนูอยู่นี่
ดูเดือดมาก
การโจพักไป
นะฮะบอกเลย ไม่รู้ใครปล่อยคิวพระมานะฮะสีส้มมาเลยหมดเต็มไปหมด
ดูไว้เขาดักตัวจับชุบครับเขาดักตัวจับชุบครับโนโตโดนครับไฟนี้ค่อนข้าง น่าจะรู้เรื่องนะครับไฟนี้น่าจะเป็น
ตอนแรกนี่คือค้า
ดูไว้
กันเลยนะฮะแต่มีการโดนแอนิมงแอนิเมกันเกิดขึ้นตอนนี้คือตำรวจเข้ามาระงับด้วยแก๊สน้ำตาไม่อยู่จริงๆครับ เนื่องจากดูไว้ มันเป็นการบัฟที่ดูเดือดอะเนาะมันต้องเอากันซะหน่อยนี่ฮะเรียบร้อยครับโดน นะฮะมีการกินยากันเททง taser กันเกิดขึ้นนะครับก็ บอกเลย ไฟนี้อีกยาวๆผู้ว่าดุงน่าจะระงับเหตุกันได้ไม่เที่ยงทันพอนะครับมีการปลดลงปลดล็อกมือมีการปลดกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ อย่างที่วางแผนกันไว้ครับนะฮะ
มันสีขาวเหลือเยอะกว่า
ก็ ตอนนี้ ที เอ็น ที อาร์ เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าท่านนะครับก็ลงไปนอนอีกหนึ่งแล้วนะครับทางฝั่งของดูไว้นี่ค่อยๆไล่ทุบเพื่อนกันขึ้นมาด้วย แล้วก็มีการปลดล็อกมงล็อกมือนะครับต้องบอกเลยว่าผู้บดุงตอนนี้แก๊สน้ำตาเบาไปนะเพิ่มเพิ่มระดับแก๊สน้ำตานิดนึงครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่รู้สึกครับร้องร้องไห้กับความรักมาเยอะแล้วแค่แก๊สน้ำตานี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับจริงๆ
ตายหรอตายไม่ตายไม่ตาย
นะฮะตอนนี้ก็
ดูไว้จะชนะปะ
สีขาววิ่งกัน รังงานตาอยู่บนถนน โอ้โห
หมดแล้ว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 
ตอนนี้ผู้ดุงแจ้งมาแล้วครับว่าใครจกจับนะฮะ
กูแชมป์ไม่ง่อยเหี้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าพวกมึงไอเด็กรุ่นหลังไอ้สัตว์
แม่ไม่เห็นดีเหมือนปลาเลยว่ะไอ้สัตว์
โดนโดนลงพี่
แกนอนอย่างหมาไอ้สัตว์
คนหมดยาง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 
ชอบไปคุย
ตอนนี้เป็นไทยไม้ล่างหัวโล้นนะฮะ
ล่างจริงล่างจริง
ล่างเอาจริงล่างเอาจริง โอ้โห นะครับตอนนี้ผู้ประดุงก็ได้กำลังไล่ล็อก จับผู้ที่กำลังจะจก dog tag นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะได้ไปเยอะพอสมควรเลยครับเดี๋ยวยังไงก็
ว่าน่าจะได้ครบนะจันโจนะ
ใช่ใช่
น่าจะได้ครบ
พูดเลยว่าศึกไฟนี้น่าจะ ต้องเริ่มกลับไป reset ที่โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ครับ มีการยิงตรงยิงตัดตำรวจเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้หลบหนีกัน ออกไปได้นะครับก็ ยังยังไม่ทิ้งเพื่อนกันนะครับยังไม่ยังมีการไม่ทิ้งเพื่อนกันเฮ้ย ใครวะน่ะ ตำรวจที่ใครจะใส่รองเท้าหน่อย ใครเขียวเหรอ
น่าจะเขียวน่าจะเขียว
แท็กเปล่าเก็บเก็บได้
นะครับเดี๋ยวคงไฟนี้เป็นไฟแรกจบลงไปเรียบร้อยครับทางฝั่งดูไว้ <laughs> ไม่รู้โดนจับไปบ้างหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะครบ
กำลังนับ dog tag อยู่ดูตรงแล้วน่าจะรวบรวม dog tag
เออ
เพราะว่า เอ็น ดี อาร์ นี่เกลี้ยงจริงๆครับเกลี้ยงจริง
ๆมีคนตกเครื่องบิน ต้องเอ่ยหาย ตกอยู่ใต้สะพาน
เอาอ๋อ
ก็ไม่รู้ตายไหมแต่ว่าอยู่ตรงนั้น
ยิงอะดิ
หนูมาร์ค
นี่ครับใต้สะพานใช่ไหม
ใต้สะพานนะเออตรงสะพานข้างหน้าเนี่ยแล้วก็อยู่ด้านซ้ายอ่ะ
ล่วงว่าอยู่นะ
ล่วงล่วงไม่รู้ล่วงไหมเนี่ยด้านซ้ายนี้
ข้างหลังอ่ะ
นี่เหรอข้างล่างนี่เหรอ
ขวาดิขวานี่ละขวานี่ละขวาละข้างหลังอ่ะไปทางขวา
อยู่อยู่
ด้านนี้เลยเหรอ
ใช่ข้างล่างนี้เลย อยู่ด้านซ้ายอ่ะหนูจำได้ ไม่ใช่ตกด้านนี้นะตกฝั่งนู้น
ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น
เนี่ยซ้ายนี่เลยตรงไฮเวย์
โอเคเดี๋ยวถาม
นั่นไงนั่นไงม่วงอยู่น่ะ
นั่นน่ะนอนนอนตายอยู่น่ะ เห็นยัง
ไม่เห็น
ขวาขวาขวาไปทางขวาไปทางขวา
ขวาขวาอยู่ตรง
ทางขวาถนนใหญ่ถนนใหญ่อะ
ใช่ใช่นั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้น้องเอ้ย
โอ้โห ตกมาตายเลยว่ะ ครับ
ก็ว่าอยู่เหมือนมีคนตกแต่นึกว่าตำรวจเพราะเห็นชุดสีส้มๆ
อยู่หลังโรงพยาบาลอยู่หลังโรงพยาบาล
มันอยู่หลังโรงพยาบาลมันเสกไว้หลังโรงพยาบาล
โหน้องเอ้ย
อย่างชอบเลย
เขียวหรือเปล่าใช่เขียวหรือเปล่า
หล่อเฮียโอ้โห
เอาไปเอาไปเบสบนตึกโรงพยาบาลกัน
กดเคสไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก ไอ้บอก
พี่เบอร์อะไรอ่ะพี่เบอร์อะไร
หนึ่งเก้าสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์อ่ะเวลา
ห้าห้าหกสามหก
อาจารย์โจมบอกหมอหน่อยห้าห้าหกสามหกไม่ต้องมา
กูกำลังนั่งดูเพลินๆยิงกูตายเลย